มานะครับวันนี้เดี๋ยวมารีวิวคันนี้ครับ รถมีคนถามเขาเยอะเลยนะ วันนี้นะฮะลงรูปไปก็เลยมีคนถามเยอะครับ มานะมาดูกันครับ Isuzu KS 110 แรง ตัวนี้เป็นตัว KS 626 นะครับ เป็น 26 26 ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวยกหัวได้นะ ตัวนี้นะฮะยกหัวได้เหมือน 115 110 อย่างนี้นะครับนี่ครับนี่ตัวนี้มันจะยกหัวได้ มีที่ยกหัวได้ครับ ยางหน้าก็โล้นหน่อย ยางหลังก็เป็นใบบั้งนะ รถขับได้ ลูกค้าเขาขับมาส่งนะครับ นี่กระจกเขามีปิดไว้นะนี่กันทำเป็นโค้งเลยมีหมวกแก๊ปด้วย ภาษีขาดสิ้นปีครับธันวา 68สภาพก็โอเคนะครับคันนี้ รถเขาใช้งานนะ รถอยู่แถวบ้านครับนะฮะดูหน้าตาก่อนพวงมาลัย power ด้วยนะ ตัวนี้นะครับเป็นตัว power แล้ว อาจจะยังไม่ท็อปนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้คืออัปเกรดได้คือเปลี่ยนคานหน้าเป็น FBR ได้ เปลี่ยนเฟืองท้ายเป็น FBR ได้นะครับ ถ้า 110 NKR เปลี่ยนไม่ได้นะคัสซีไม่ให้นะฮะ แต่รุ่นนี้คืออัปเกรดเป็นช่วงล่างใหญ่ได้นะ ช่วงล่าง FBR ได้ แต่ตัวนี้ยังเป็นเดิมๆอยู่นะฮะ ยางหน้าก็ไม่สวย ยางหลังนี่สวยทั้ง4เส้นเลย แต่ยางหน้าไม่สวยนะ แปลกนะคันนี้ ปกติยางหลังยางหน้าเนี่ยเขาจะใส่สวย แต่ยางหลังเนี่ยเขาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เพราะว่ารถถ้าเกิดยางแตกออกมาเนี่ยยางหน้าเนี่ยมันจะควบคุมพวงมาลัยไม่ค่อยได้นะครับ เป็นยาง 750 ขอบ 16 นะครับคัสซีสวยนะนี่ก็ยางในนี่มีติดรถไว้อุ่นใจนะครับ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ตัวนี้เปลี่ยนเครื่องยนต์มาแล้วนะ เครื่องยนต์เครื่องเกียร์ละ เป็นเครื่อง CBE 110 นะครับ เป็นปั๊มไฟฟ้านะ ปั๊มไฟฟ้าคือปั๊มเล็กนะ บางคนเขาก็เรียกว่าปั๊มเล็ก เวลาเราปิดสวิตช์แล้วรถมันจะดับเลย เราไม่ต้องดึงสายให้มันดับนะครับ โอ้โหสายน้ำมันเป็นสายสีใสเลย มองเห็นได้ชัดเลยครับ เนี่ยนี่ถ้าน้ำมันมันย้อนมันมีอากาศอย่างนี้นะครับ แสดงว่า ต้องมีลมซึมแน่นอนเลยถังน้ำมันสวยมีถังเก็บด้วยนะถังเก็บเครื่องมืออะไรนะฮะแล้วก็แหนบเสริมมาแล้วนะฮะนี่ใหญ่ๆเลย น็อตเพลาข้างข้างนี้ก็ยังสวยๆอยู่นะฮะ ยังไม่มีเปลี่ยนการตามกับตามเกลียวนะ พื้นปูพื้นเหล็กมาให้เรียบร้อยนะครับ แก่ข้าวแก่อะไรก็โอเคเลยนะครับ กวาดง่ายครับ พื้นแบบนี้ นะฮะนี่เห็นไหมข้าว ข้อก็เป็นเหล็กแป๊บนะ แป๊บน้ำนะครับแป๊บน้ำ ระบบไฟระบบอะไรโอเคนะ เวลาสตาร์ทเครื่องผมอยากให้ได้ยินเสียงสตาร์ทมากเลย เป็นเสียงนกหวีด วีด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 เลยนะ เสียงถ้อยเสีย นี่ไฟท้ายเป็น LED ไฟถอยดิติดนะฮะ เวลาเข้าเกียร์ถอยแล้วมีเสียงด้วยนะ ยืนทรงดีครับ Isuzu KS นะฮะ ใกล้จะถึงฤดูกาลแล้วนะฮะ ใครหารถไป วิ่งมันวิ่งอ้อยวิ่งอะไรก็ มาหาคันนี้ก็ราคานะครับไม่ถึงแสนนะ นี่มีไฟส่องตรงนี้ด้วย เกียร์ก็เป็นเกียร์110เลยนะครับ ไม่ใช่เกียร์ KS นะ ไม่มี slow ครับ คัสซีสวยนะ เครื่องก็ สวยครับ เครื่อง มีไอนิดๆนะ โอ้โห ภายใน มีข้างด้วย เนี่ย มีพัดลม เบาะ กุญแจ เบอร์3เบอร์13นี่ มีที่เราไอ้ตรงนั้นจะเป็นที่ระบายอากาศนะครับ ช่องลม เป็นเกียร์ยาวครับพวกนี้ KS จะเป็นเกียร์ยาวอยู่แล้ว นี่ภายใน โอเคนะครับ เสียงแตรเสียงอะไรก็มีครบหมดนะ โอ้โหด้ามค้อน ดูเครื่องไหม นี่ไอ้ตรงนี้เอาไว้ที่เหล็กตรงนี้เอาไว้งัดนะ ไว้งัด ไว้งัด เออไว้ค้ำค้ำฝาตัวนี้ เดี๋ยวผมเปิดได้ดูเครื่องก่อน นะนี่ฮะเครื่องก็แห้งดีอยู่ครับ น้ำมันที่ฝานี่คือผมเปิดนะ เปิดตอนเขาขับมาส่งครับ ไม่ใช่ขับมาส่งแล้วเขาขับมาขายให้ แล้วก็ น้ำมันมันจะ เด้งขึ้นมานะทำให้มันเปื้อนตรงนี้นะ แต่เครื่องก็โอเคอยู่ครับ ก็มีไอนิดๆนะเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีระบายอากาศนะครับ มัน หมุนวนนะ นี่ ปั๊ม power ครับ น้ำก็ใช้น้ำหล่อเย็นอย่างดีเลย นะ ราคาไม่ถึงแสน KS นะสวยกว่าคันที่ ได้มาก่อนนะฮะ ได้มาแต่คันนั้นให้ ร้านพานทองเชียงกงเอาไป อ๋อ ตัวนี้เป็น ตัวนี้มันล็อกไม่ได้นะ ตัวนี้มันใช้เป็นกุญแจ เอ้ยไม่ใช่กุญแจหรอก เขาเรียกไอ้ใช้เป็นกรบ้านนะครับสองนี่เปิดตรงนี้ไม่ได้นะครับ แล้วเขาหมุนกระจกขึ้นนะครับ มันต้องไปเปิดข้างในแล้วก็มาเปิดนะ ตัวนี้กรตัวนี้เสียนะครับ เนาะก็ใครหาอยู่นะฮะรถ โอเคอยู่ครับ ไว้บรรทุกเข็นอ้อยเข็นมัน นะใครหาอยู่ก็ลองเข้ามาดูนะครับ ที่ร้านมาวินเชียงกงหนองแปรน